โห ใครที่สนใจร่วมทายผลฟุตบอล Premier League ประจำเดือนสิงหาคมนะครับ มีรางวัลต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPad และเสื้อฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้นะครับ แอดไปที่ ไลน์ @sportclick ได้เลย โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับทุกคนครับ เดี๋ยวกูรีบพูดไปไหนเนี่ย กลัวตำรวจจับเคอร์ฟิวครับน้องชาย วันนี้เราก็มาจัดกิจกรรมใหม่อีกนะครับ ดรอนลุ่งอรุณแห่ง 21ts ครับ ผมคิดว่านะ มันอาจจะเป็นใบ้ๆแล้วว่า 21ts เนี่ย จะเป็นปีสุดจะเป็นเขาเรียกอะไร จะเป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้ว ก่อนจะเป็น limited นะครับทุกคน ก็จัดไปครับ สามหมื่น บาทรัฐบาลไทยนะครับทุกคน อันนี้ผมขออนุญาตแลกสูงสุดไปเลยเนาะ ก็ขาดอีกสิบเหรียญนะครับ อันนี้แลกไป สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แล้วนะครับทุกคน อ้าวค้างครับทุกคน อ่ะ อันนี้อีกสิบเหรียญนะครับทุกคน จัดไปครับ สามหมื่น บาทพอดีครับ สามพัน เหรียญครับทุกคน จัดมา ได้ไปหนึ่งชุด นะครับ บวกแปดมาใบหนึ่งนะครับ จัดไปสองครับน้องชาย บวกแปด สอง icon สอง บวกห้า สองนะครับ แต่ว่า icon เอื้ออาทรมีเยอะ นะครับ เอางี้แล้วกันครับ น้องชายฟุกอ่ะเขาสายเร็วอยู่แล้ว เราจะกดร้อยสองร้อยกดร้อยสองร้อยกดร้อยสองร้อยตามใจสายแช่งนะครับ ตามใจสายรีบ เอาแบบถนัดถนัดเลย หลายคนถามพี่บอลทำไมมึงชอบเปิดแต่ ไอ ดี คนอื่น ไอสัตว์กูไม่มีตังค์จบไหม กูมีตังค์หมื่นล้านร้อยล้านกูเติมแม่งทุกวันเลย ไปครับ เจ็ดตั๋วครับน้องชาย หนึ่งพัน เอ็ม มา หกพันหกร้อย เอ็ม มากดหนึ่งร้อย สามตั๋วครับ เป็นสิบตั๋วเยียครับน้องชาย สิบตั๋วเยียมาแล้วครับ น้องชายใบแรก จัดไปนุ่มๆหนึ่งร้อยเอ้ยเฮียกดผิดสูตรต้องกดสองร้อยก่อน ไม่เป็นไร หกใบ เอาเก้าก่อน เอาเก้า เอาเก้า อันนี้โอเค เอาเก้าบ้าง สลับ เก้าสิบสลับ ไม่เป็นไรครับน้องชาย มันเกิดเขาเรียกละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนนะ แป๊บเดียวกูกด หกพัน แล้วเหรอ ไป ไป ไปเพลินๆครับทุกคน ไปเพลินๆหมดไป หกพัน บาทรัฐบาลไทยครับ กูจะบ้า ไปครับ เจ็ดใบว่ะ ร้อย สองใบ เอาเก้าเนี่ยแหละ เอาเก้า เอาเก้า เก้า เก้ากับสิบผมว่าพอกันนะครับ ในความรู้สึก กดสองร้อยได้หกแล้วว่ะ อันนี้เริ่มเฮียละ กดสิบเฮ้ยเฮียกดผิด สัตว์เอ้ย ต้องกดร้อย โอ้โห พอกดสิบ สองตั๋ว โอเค ได้เก้าตั๋ว เอาเก้ามาก่อน เอาเก้าก่อน มันผิดสูตร กดผิดครับทุกคน ได้กี่ใบแล้ววะ ผมไม่ได้นับ จริงๆแล้วอ่ะ การพวกเฮียเนี่ย คือถ้าเกิดมันได้ดีอ่ะ คือแม่งคุ้มเลยไง มันได้โด มันได้ซอน ได้เดอะบอย ได้เคน ได้เบนเซม่า ได้ลูกากู อะไรเงี้ย มันเหยียบแสนหมด มันจะคุ้ม แต่ถ้าเกิดได้เกลือ หมื่นไปปลาย สองหมื่นบ้าง สามหมื่น ไปครับทุกคน หกใบ icon ตรงนี้มึงยังไม่มาเลยนะอีเวน ซึบ สามใบว่ะ ผมขอกดเศษไปแล้วกันนะ เศษสี่เผื่อได้ใบที่สิบ ไม่ได้อะใบที่สิบได้ยาก ไม่เป็นไร เอาเก้าใบก่อน นะครับ เอาเก้าใบพอ สิบมันได้ยากอ่ะพอแบบสมมุติถ้าเกิดเราจะเอาสิบใบอะไรอย่างเงี้ย แม่งไม่ได้แม่งไม่เคยได้สักทีนะครับไปครับแปดใบ อันเนี้ยผมว่าน่าจะถึงสิบ ฮะ เก้าใบเลยโอเคพอพอเก้าใบเลยคือพอ นะครับเก้าใบเลยคือต้องพอ ไม่งั้นเดี๋ยวใบที่สิบแม่งไม่ออกอย่าไปโลภ อย่าไปโลภนะน้องๆเด็กๆเอ้าที่ผมกดผิดอีกละ ผม ผมกดยี่สิบมาว่ะไม่เป็นไร ห้าหกใบเจ็ดใบ อีกสองอีกสอง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว แปดใบอีกหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ดูดิ ดูดิ ดูดิเก้าใบโอเคโอเคโอเค ไปครับ หนึ่งร้อยเฮียไม่ออกแล้วว่าหนึ่งร้อยอ่ะกูจะรั่ว เฮียบ้าวะ เกม โอเคเหลือแค่พันสองผมเอาสิบใบไปเลยแล้วกันครับ กดร้อยดูแม่งจะออกไหม icon แม่งยังไม่ออกเลยสามหมื่นนะ สามหมื่นนะมึง จี เอ็ม โอเคได้สิบใบ เรียบร้อยทุกคน ตอนนี้ตั๋วไปร้อยเก้าสิบเก้าครับขึ้นมาเป็นอันดับที่สามนะครับทุกคน ไปทุกคนไปดูในเกมกันครับผม สามพันห้าไอ้สามหมื่นบาทได้ห้าหมื่นแปด นี่เยอะมาก อันนี้ผมถือว่าได้เยอะมากนะครับน้องชายและก็ได้บวกห้ามาเจ็ดใบ บวกห้าดับร้อยเจ็ดนะครับ เอ่อดับเจ็ดสิบสอง ก็เป็นเก้าดับห้าสิบอีกสองเป็นสิบเอ็ดเยอะสัตว์รัสเซียไนจีเรียโครเอเชียแอนด์สิงคโปร์ครับน้องชาย จัดไปสอง จัดไปกอง ขอบวกเจ็ดได้ไหมเอ็มซีเนเธอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ บวกหกใครไว้สัตว์ มึงคือใคร ไอเด็กเวน โอ้โหกูจะอ้วกการ์ดเก้าสิบบวกห้ามีแปดสิบใบไม่เป็นไรอันนี้ไว้ก่อน มาที่เก้าสิบแปดแล้วกันเก้าสิบแปด เจ็ดใบ ไปครับ เฮ้ย 21ts ขอแพงๆโปรตุเกสมีหนวดมีเขาใครวะ สองหมื่นล้านก็แพงอยู่ ก็โอเคอยู่ นะครับที่อึ้งๆไปเนี่ยอุ้ยวารานหมื่นห้าสะดุ้งขี้ที่อึ้งๆไปเนี่ยคืออะไรรู้ป่ะ โอลิเวียล่าถูกไหม คือมันเป็นชื่อโปรตุเกสไงผมกลัวอ่านออกเสียงผิดผมกลัวแบบอ่านออกเสียงผิดไงเพราะว่าแบบคริสเตียโนโรนัลโดจริงๆมันอ่านคริสเตียโนโรนัลโดอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนใน YouTube หลายๆคนน่ะคอมเมนต์มาว่าซีเรียสเรื่องการออกเสียงอ่านสำเนียงนะครับพี่ก็จะพยายามให้ได้ที่สุดนะอ่านออกเสียงให้มันถูกหลักไวยากรณ์ของประเทศนั้นๆนะครับเพราะพวกพวกมึงซีเรียสอ่ะไอเวน ด่ากูทุกคลิป เฮ้ย ข้ามเลยข้ามเลยเฮ้ยกอริก้าพันเดียว เมสันเหมาแหมไงทำเป็นเรียกผิดโดนด่าแล้วเตรียมโดนด่าแล้วเมสันเมาเรียกเมสันเหมา เหมาเจอตุงวะไอเวน เตรียมโดนด่าแล้วผมเตรียมโดนด่าแล้วรู้ว่าแบบแกล้งอ่านผิดเมื่อไหร่เนี่ยโดนด่าตลอดอืม ยังล่อตีนเฮ้ย โหตัวบางมาเลยผอมมาเลย ฝรั่งเศสใครวะ ฮะ สี่ร้อยเอ็ม เฮ้ยทำไมมันดูค้างๆวะ ทุกคน ไปบวกเจ็ด จัดแม่งแปดใบเนี่ยแหละ ช้าความไปเสียเวลาขอบวกเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ที วาย เอ้ยยี่สิบเอ็ด ที เอส โอ้ไม่มีละยี่สิบ ยู ด้วย อาซาบวกแปดบวกเจ็ดโอเคแม่การ์ดมันบวกเจ็ดกูขอบวกแปดจะรั่วนี่ร้อยห้ามีสิบเอ็ดใบโรนัลโดไม่มานะ พี่ไอเองถีบหน้าเลย เอาค้าง ถามจริงเหอะ เออ เนี่ยจบไหมโรนัลโดจบไหมบอกแล้วไม่มาให้ถีบหน้าครับ เออหมื่นห้าหมื่นสี่เก้าร้อย อู้ตัวสองตัว ทำไมสองตัวเลย บ้าบอ เดี๋ยวก็รวยตายหรอกโดมาสองตัว เกินเอาโกไปเลยแล้วกัน เคเลอร์นาบัส อ่าทุกคนครับการ์ดดีๆก็แทบจะหมดแล้ว นะครับผมผมเอาอันนี้ก็แล้วกัน สองใบไปเผื่อได้บวกหกดีๆนะครับ ชูเล่ เอ่อทุกคนครับตอนนี้การ์ดดีๆมันหมดแล้ว มันก็เหลือแต่ icon เหลือแต่บวก ห้า ที เอส เหลือแต่บวกแปด สองชุดนี้ละ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปที่ draft icon ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอ draft นักเตะสักครู่นะเพราะปีนี้ยังไงก็ต้องเอาแต่ตัว bug เข้ามานะครับทุกคนขอคัดสักครู่ครับ มามามาประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคน คัดเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน จัดไปกล่องใบ กล่องใบขอเค้กมาตัวหนึ่งแล้วกันตัวใช้งาน โอ้โหไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นใครวะ อาร์ บี ไบเออร์ โฟซูเมนซ่าไอสัตว์ดีปะวะไม่ดีดิ คนไม่ใช้กันแล้ว กิมมาโด ได้แบ็กซ้ายแบ็กขวาครบเลย เย็ดกระเบื้อง ก็โอเคหรอมั้งเป็นตัวบั๊กอ่ะมันก็ประมาณนี้แหละ นะครับ ต่อไปครับทุกคน เรามากันที่ อ่า ดับร้อยยี่สิบเอ็ด ที เอส บวกห้าเลยแล้วกันนะครับทุกคน พี่บอสแอนโดนิมัสมีสูตรป่ะครับพี่ พี่บอสครับมีสูตรไหมครับพี่ชาย ไปครับ โดมาตัวหนึ่งได้ไหมไม่ได้เบอร์สี่สิบเจ็ด อังกฤษเหรอ ซี เอ็ม อังกฤษใครวะ ฟิลโฟเดน ถูกสัตว์
รวดเดียวจอน้ำเงิน
ลวดเดียวจอน้ำเงิน จอน้ำเงินคือข้างหลังใช่ไหมครับพี่ได้ครับหกใบลวดเดียวจอน้ำเงิน อันนี้เสียงสวรรค์สั่งมาทุกคนเราขัดไม่ได้ ขอโดมาตัวนึง จอน้ำเงิน หกใบลวด เฮ้ยเบอร์อะไรวะเนี่ยสิบเจ็ด เมสันเมาส์เหรอ สี่หมื่นหกเฮียตัวอื่นขอสามสี่หมื่นบวกหน่อยไม่เอาหมื่นเดียว โอ้โหทาดีไอสัตว์ดีปะวะสอง ได้แต่สองหมื่นสี่หมื่นมาตัวเดียว ไม่เป็นไรพี่บอสผมมีดับเจ็ดสิบอีกสองพี่ชายไปเลยรวดเดียวไม่ต้องจอน้ำเงินเฮียทั้งนั้นอะ รองเท้าสีชมพู ฝรั่งเศสปัปเป้ใช่ไหม คีริยันเอ็มปัปเป้สี่หมื่น เท่าเมสันเมาส์เองเหรอวะ ตีบกกูตัวกูจะรั่ว ยัดกระเบื้อง โอ้โห พี่ชาย ดาบห้าสิบแล้วนะขอคัดนักเตะแป๊บนึง เพราะมันอาจจะต้องเอาบางตัวออกทีละใบมั่ง
ปียูเซ่บวกสี่หน่อย
ตียูเซ่บวกสี่หน่อยได้เลยน้องชายใครวะเอสทีโปรตุเกสแอนเดอร์สันซินวา แอนเดอร์ซินวา แอนเดอร์สันเฉย ไปอีกหนึ่ง เชี่ย เมสซี่ สี่หมื่น เอ็ม ใช่ไหม stat มันเยอะสุดแล้วนะอันนี้มันคือพวก stat ร้อยห้าแล้วนะ เย็ดกระเบื้อง อะไรวะ โอ้โห ไม่เป็นไรครับน้องชายเรายังมี icon เอื้ออาทรกันอีกเต็มเลย ไปที่ icon เอื้ออาทรกันก่อนแล้วกันครับ โอ้โห โอ้โห นักเตะซะชื่อดังเลย เล่นซะรู้จักเลย คลิปเนี้ยกูโดนด่าเยอะแน่นอนเรื่องนักเตะเนี่ย เรื่องชื่อนักเตะเอ่ยเรื่องอะไรเอ่ย ซูเชอซูเคอร์ปะ ตอนแรกจะไปซูเชกแล้ว <laughs> ซูเชกก็บ้าแล้ว โอบรักอีกตัวหนึ่ง ไปครับทุกคน โอเค ด็อกบา โอ้องคชาตไอสัตว์ เจเจองคชาตโอ้เนปายทุกคน กูจะบ้า มาครับทุกคน การ์ด icon ร้อยสิบทุกคนครับผมขอฝากนิดนึงแล้วกันครับใครที่เข้ามาแล้วฝากติดตามให้หน่อยนะครับกดติดตามให้หน่อยเดี๋ยวมี ไอ ดี M ล้วนมาแจกเรื่อยๆนะครับน้องชายยังไงใครเข้ามาแล้วกดติดตามไว้เนาะถ้าเกิดไม่เคยกดติดตามแล้วสุ่มได้ผมขอไม่ให้นะกดติดตามกันไว้เลยครับน้องชายไป ร้อยสิบอองลีมาโชว์ไป เฮ้ย บราซิล กาลินชา ไปครับ เฮ้ยแขนยาว จอร์ดเบรดจอนมาอย่างนี้ ร้อยสิบเอ็ดหมดเลยว่ะ ได้ stat ร้อยสิบเอ็ดทั้งสองตัวเลยครับกาลินชากับจอร์ดเบรดก็ถือว่าเป็นอะไหล่ชั้นยอดนะครับทุกคน ต่อไปครับทุกคน เป็นใบทีเด็ดการ์ดสุดท้ายแล้วครับ ปีฮอตดาบร้อยนะครับสองใบครับทุกคน เดี๋ยวไงผมขอคัดนักเตะเหมือนเดิมนะครับน้องชายสรุป ยู ซี icon ติดไหมพี่บวกห้าไม่ติดครับพี่ดาบร้อยบวกแปดสองใบครับทุกคน อันนี้ผมขอเปิดทีละใบแล้วกันนะ หรือว่าพี่บอสแอนโนนิมัสเขาจะถ้าเกิดมีคำสั่งจากพี่บอสแอนโนนิมัสอ่ะผมถึงจะกดสองใบนะครับก็ขอโปรโมทนิดนึงครับทุกคน <coughs> ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยเนาะอย่างที่ทุกคนรู้นะผมจะทำคลิปแจก ไอ ดี M ล้วนเรื่อยๆนะครับน้องชายเนาะต้องรอเป็นคลิปที่ผมจัดทีม M ล้วนอย่างเงี้ยผมจะแจกพวกนั้นเนาะใครที่กดติดตามไว้ก็จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นเนาะถ้าเกิดไม่กดติดตามถ้าเกิดสุ่มได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดเช็คแล้วไม่ได้กดติดตามผมก็ อาจจะขอตัดสิทธิ์ผู้เองนะครับน้องชาย อุ้ย
รวด
ลวดเย็ดเข้พี่บอสเอ็นอ่ะไอ้ฟุกสั่งเองไอ้ฟุกสั่งเองว่าลวดเจ้าของไอดีบอกเปิดลวดไป เฮ้ย แคมเบลเหี้ยแพงปะวะ หกหมื่นล้าน ขายออกปะวะ ตัวนึงอะ ฟูเตไอสัตว์สองหมื่น ขายออกปะวะ คิดว่าน่าจะขายออกนะครับทุกคน ก็
ไปฟูอาเซนอลห้าสิบห้า
ไปทำ full อาร์เซนอลเออ ได้เนี่ย ไอดีเนี้ยทำ full อาร์เซนอลเลยทุกคนดูดิ icon ก็อาร์เซนอลมีแคมเบลอีก โอ้โหก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมจนจบครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้ สามหมื่น บาทนี้นะครับ เปิดแพ็คดีกว่า อันนี้ก็คือจากการเติมไป หมื่นห้าพัน บาทนะครับทุกคน จากการเติมไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเงิน M เราก็ไม่ต้องดูหรอกเพราะว่าเปิดไปบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่การ์ดแล้วกันนะครับ ก็การ์ดเอาจริงนะหลายๆคนน่ะ แม่งได้บวกเจ็ดจากตรงเนี้ย ดีๆทั้งนั้น ดีๆทั้งนั้นเอาหน่อย ขอมั่ง บวกเจ็ด ขอบวกเจ็ด ขอบวกเจ็ด ยี่สิบ ยูพลังแม่งไม่เยอะดิ จะได้ไหมวะ บวกเจ็ดฮอปแมน เก้าร้อย เอ็ม ไอสัตว์บวกเจ็ดคนอื่นเขาได้แบบ ที เอส ได้อะไรอย่างงี้กัน กูได้อะไรวะเนี่ย เอ็ม ซี
สกลนครปิดดินเมสซี่ค่าเหนื่อยส้มตำสองมือกับข้าวสารหนึ่งร้อย
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
กระสอบเตรียมชูเสื้อพรุ่งนี้
สกลนครปิดดิวเมสซี่ส้มตำสองมื้อข้าวสองข้าวสารร้อยกระสอบ ถูกเนาะเมสซี่ใหญ่เวน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเหลือแค่ การ์ด icon การ์ดบวกแปดแล้วก็การ์ดดาร์ฟบวกบวกห้าบวกห้ามีห้าใบเนาะ แล้วก็ icon เอื้ออาทรแล้วก็ การ์ดบวกแปดปีไลฟ์ยังไงเดี๋ยวผมขอจัดบวกแปดปีไลฟ์ก่อนละกันนะครับทุกคนครับเดี๋ยวไงผมขออนุญาตคัดนักเตะ สักครู่หนึ่งนะครับขออนุญาตคัดนักเตะสักครู่ครับ จัดไปครับทุกคน บวกแปด ดาบห้าสิบปีไลฟ์ บักรัวๆเดินมาเลยนิ่งๆไอ้เหี้ยแม่งวิ่งว่ะ ฮาคิมมี่ สี่หมื่น สี่หมื่นล้านครับทุกคนฮาคิมมี่ได้ปะ ตัวใช้งานตัวใช้งาน ถือว่าตัวใช้งานอยู่ถือว่าตัวใช้งานนะครับน้องชาย ไม่แย่ครับไม่แย่ จัดไปครับทุกคน เราไปกันต่อที่ icon เลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอไป icon เอ้ยเอาเอา เอาบวกห้า ที เอส ก่อน นะครับผมขอที่บวกห้า ที เอส ไปก่อน ขอลูกากูมาขอเบนเซม่ามาไหนๆก็เพิ่งตีติดไป เฮ้ย หาเล่นปะ เท่าไหร่ แปดหมื่น ตั้งการ์ดมวยจีนเลย นะครับผมตั้งการ์ดมวยจีนเลย วิ่งอย่างเร็วฮาคิมี่มีคนบอก สเปนเลยว่ะเฮีย เฮียละ ยอเรนเต้ มา ไปที่ icon เลย จบจบ ไป icon โอ้โห เอื้ออาทรจริงๆร้อยสี่ ไปครับ กดแม่งเร็วหน่อยโอ้ เดอะพอล มึงคือใครเดอะพอล ไปร้อยห้า icon มาสักตัวได้ไหม ได้สิโอ้แต่เบอร์ยี่สิบกว่าทุกคนอังกฤษด้วยคาราเกอร์ กูจะหลุดคาราเกอร์ ร้อยเก้าครับไปครับ ร้อยเก้า รองเท้าขาวใครวะรองเท้าขาวฝรั่งเศสเฮ้ยคันโตน่าเหรอ ห้าหมื่นโอเคโอเคโอเค อีลิกอีลิกครับอีลิก รองเท้าขาวอย่างเท่เลยครับทุกคนไปเลย ต้องเปิดทีเผลอก่อนแม่ง donate มาอีกเอ็ดกระเบื้องไป เฮ้ยแขนยาว โปรตุเกสยูเซบิโอวิทพี่เอายูเซบิโอให้เองแล้ว พี่เอายูเซบิโอให้วิทแล้วน้องชาย เออ นะครับทุกคนครับใบสุดท้าย ดับร้อยบวกแปดเดี๋ยวผมขอคัดนักเตะสักครู่หนึ่งนะครับน้องชายขอคัดนักเตะแป๊บเดียว พี่ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมครับ น้องชายเอากำลังใจให้พี่หน่อยนะครับ พี่จะเปิดละ โอ้โหไม่ใช่ บราซิล มาเซโลไอ้เหี้ย อะไรชั้นดีไอ้สัตว์ ไตกูจะวายไอ้สัตว์ เอาจริงมันก็มีเกลือกว่านี้ไหมมันก็มีเกลือกว่านี้แหละ เอาไปเป็นอะไรตีบวกไปกุลิตอยู่เชลซีเหรอพี่บอลไอ้กุลิตอยู่บราซิลเหรอพี่บอลหัวเหมือนเลย อะไรตีบวกไปแล้วกันครับ ก็ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมจนจบนะครับฝากกดไลค์กดติดเป้งสำหรับกิจกรรม หมื่นห้าพัน นี้ด้วยครับ